ข่าวดีครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาได้ออกมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ในครัวเรือน สำหรับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับคุณผู้ชมก็คือสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่มียอดการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300 บาทต่อเดือนเนี่ยนี่คือในกลุ่มแรกนะครับ แล้วก็ เขาได้ขยายระยะเวลาการงดจ่ายไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน3บิลก็คือถ้าไม่ได้ชำระค่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าไม่ถึง3บิลก็จะไม่งดจ่ายไฟให้นะครับโดยเขาเริ่มต้นโครงการตั้งแต่บิลค่าไฟฟ้าเดือนพฤศจิกายน66ไปจนถึงพฤศจิกายน2567นะครับคุณผู้ชมและถ้าคุณผู้ชมอยากจะสอบถามรายละเอียดก็สามารถโทรสอบถามได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Call Center 1129